หมองเด็กน้อยตัดผมบัด <coughs> ว่า กินอิ่มแล้ว กินไหมฮีโน่ปิ้งเอียงอยู่ มันกำลังตัดผม ย่าตัดผมให้ นี่คือนางเฮ็ดจงอ เครียด
เขียดบ่ดากดอก
<laughs> เอ้ย
กินที่ละนมเอาลูกนะ กินนม
เอา <laughs> เครียดอีหลี
ได้ละลูกใส่ตัดออกมันยาวมันแย่ตาเอากันสั่นกูวางกันใส่ โอ้ปานบั่นแกนนั่งแกน นั่งตัวนั้น
<laughs> ลุกขึ้นเบิ่งดู
ลุกขึ้นกันนะลูกมันน่านั่งบ่ เอา
เอาไว้นี่ละอันนี้เอานั่งนั่งบัด
พุ่นพุ่นก็หวีนะ เออเบิ่งเบิ่งนั่งดีๆ นั่งดีๆนะ
เอานั่งดี
นั่งสวยๆนะคะ
ๆเขาคนสิตัดผมให้
โอ้ยอย่ากลุ่มตุสุตุสุได้ของลูกเอ้ย แล้วเขามานี่ป้อน อุ้มดีๆเออ ขาดอีหยัง
ยัง
เอาไว้ใส่มันมึนกันยังมามาน่ะ
ข้าวเขาไปเลย อืม
เนี่ยมันตายโลดบ่ได้มีหมาก็ตัว หวีก็ได้ โอ้ยอย่าติ่งได้ถอเบิ่งสิหวีตัดให้เงยขึ้นจักก้ม นั่งขึ้นจักหน่อยนั่งเที่ยงๆ โอ้ย หวีตัดแม่นไปทั่วอยู่เว้ายากหลาย
เออ
กูว่าเป็นหัวกูได้ล่ะ <laughs> มัดไว้ก็เป็นจ้องงอกจังซี่ล่ะผมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไหนหน้าน่ะ หวีก็บ่เป็นตาหวีหวีใหญ่มันไปใส่ มันบ่มีเหาหรอมันยาว ตัดให้มันมันต้องก้มตุสุตุสุอยู่นี่ นี่ขึ้นก็นะลูก โอ้ยกูขี้เกียจหวีกับปานนี้ เงยขึ้นดีๆตัดข้างหน้าก่อน เอาจังไดหน้ามาอยู่บ่
ตัดโลด
เงยขึ้นก็นะลูก โอ้สิได้ตัดบ่น้อ
เงยหน้าขึ้นเร็วๆ เออเร็วๆ
จะตีเด้อหนีบหูอยู่ใส่ละหู ตีเด้อ แม่นสิลูก โอ้ขอโทษ บ่เห็นเนาะ
ยังล่ะ
นี่ตัวยังล่ะ
ถือข้อนี่บ่ได้หนีบดอกนะ นั่น โอ๊ย ขี่มันก็บ่แล้วดอก
มาจับขาไว้
จับยากดอก ต้องห่อให้มันดีๆ เนี่ย
ไม่ทำให้
นั่นมันถือเสือนี่
ไม่เก็บบ่
บ่มี
บ่มีแล้ว
หนีบรถ
มัดแม่งขืนขึ้นไปเลย เอามึงกูก็บ่เห็นหุงเนาะเอาตัดเนี่ย
เออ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 
เออสั่น
ย่างไหนเนาะ
ไม่เก็บหรอก
มันก็แหลมๆเนาะไปมัน โอ้ตัดผมมาสวยแล้วบัดนี้
นี่ยังบ่ทอกันขนาดนั้น
ทอบ่
เล็มๆเอา
มันก็ยันถือมานะยืนหัวตรง
หัวตรงๆเอาเงยเงยขึ้นลูกเงยหน้าขึ้นเลย จริงเด้อ ไปกันเป็นพ่อปันใด
แพงซื่อๆบ่ครับ คือจังเจิดๆแต่หัว หันหน้ามาเบิ่งสิเบิ่ง หัวตรงๆลูกหัวตรง
นั่งเทียงๆอย่าก้มแม่ลูกละอย่าก้มแม่ลูกเงยขึ้นจักหน้อยค่ะ อย่าจริงอย่าดึงออกไปนะเสียมันออกไปนะ เอาออกมากระไดตัวมึงแม่มึงอยากเอาออกมามึงสิเอาออกฟองสิ มึงสิผมถือสิน ถือกระโปรงใช่
คือหยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ตัดผมให้มันคืออิหยัง
มันก็สิเป็นตะเบิงตัวหนาก็สิบ่ได้น้อย ถามมึงจะถามเทื่อ ยาวไว้ใส่
โอ้คุณเหลือยิ้มหนึ่งอะตรงนี้ อย่าติงนะลูกอย่าติงนะ
อือหือ
โอ้มึงผมเนี่ย เธอขี้มูก
เหนียว
ไม่โดนหรอก
อย่าตีอย่าตีมันบ่โดนดอก
นิ้วหน่อยๆจกออกมานี่
ที่ผมมันสิอันนี้อิหยังบัดนี้มันสาอันนั้นน่ะมันปรุงมาแตะ
เจ็บบ่ ฮะเบื้องนั้นนิ้วยายเด
อย่าเฮ็ด
อย่าหนีบนิ้วหน่อยดิ
ดีขึ้นดีขึ้น
มันหูกระจกดีดีดอกหูหน่อยๆนะ
ดีขึ้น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 
ผมยังสิ
ผมมัดเนาะ
เออจำหมด
อย่าตีงอย่าตีง นั่นนั่น
อืม
เดี๋ยวก็เจ็บเด้อนี่
คือหยังเนาะบัดนี้เนาะ
น่ารักนะน้องฮอกเนาะ น่ารักไหมล่ะ
ไปหาเขาไปหัวซ้ำนี่50 บาทนี่ หน่อยๆหัดเอาโลด มันทำเป็นสาว มันหัดมันเป็นสิ่งผม หัดกินเลยเอาไปค่ะ
อันนี้คือออก
ออกตัวมันบ่หนีบมัน หันหน้ามาหายากันนะ แก่น <laughs>
โอ้สวยสวยสวย
สวยเว้ย
สวย
สวยจังเลยยีขึ้นตั้งถึง
เออเออเออ เออสวยจังเลยว่ะแก
เป็นตาบเขา
มันไก่กับพวกเขาเลย
เขาเฮ็ดบ่เป็นซื่อๆนี่
เอาติ ไม่เคยตัดผมเนาะ เอาแบบ เลิศเลิศไทยบ้านไทยบ้านฮอด
นั่นกรรไกรซอยเนาะ มันก็ส่ำนั้นตั่ว มันบ่ได้ให้ตัดออกเดะ ซอยก็บ่เท่ากันสุดยอดอีหลีวะ
เออต้องทอดดอก
เอาจริงอย่าจริงมันบ่สวยดีลูกล่ะเดี๋ยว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 คนเก่ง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 
อยู่เฉยๆค่ะคุณ
อืม
ไปอย่างนี้ ไปอย่าง
คือแล้วอั่น คือหยังน้อบัดนี้เนาะ <laughs>
สวยจังเลย โอ้สวยจังแกนสวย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  อีเหียน
แต่อยาก <laughs> อีฮวก
หวกเอ้ยเฮ้ยลูกหวกแม่สวยจังเลยใครว่าไม่สวย โอ้ย สวยสวยลูกสวย เนี่ยขึ้นมาจะเป็นผู้หญิงไงบ่คือทรงแม่นเถอะ โอ้สวย
หลานมื้อนี้ไปโรงเรียนสวยซุมื้ออีใดกับไผ ฮะ
8 โมงแล้วบ่ จักแหล้ว บ่ได้เบิ่งหน้าเขาเจ้า
บ้านเราคือบ้านหนองเมฆ
คันไหมน่ะ ตัดให้
ไปอาบน้ำโลดนี่ อาบตัดแล้วนี่
โรงพยาบาลใหญ่
ยามเช้าหนาวเนาะ ผมนิดเดียว
เอ้า ยามไปโรงเรียนผู้ใดไปส่ง
ไปพร้อมเขาอยู่นี่ไปส่งเขาไปส่งเขาอยู่
คนนั้นละ นี่สวยหลายผู้เบาสิมักมาเดียว ไปไหน
ผมหัดไว้ทั้งหน้ามันนั่นปวดหน้า
เดี๋ยวมัดผมใหม่ก่อน หายางมัดผม
กูว่าให้ใส่แล้ว นั่นๆๆว่าอยู่มองนี่
สิอุ้มอย่างเดียวเลย
กันน่ะหันมาให้อีย่าเบิ่งกันน่ะลูกสวยไหม
ยังจักคืออิหยังน้อบัดนี้เนาะ
โอ้สวยจนน้องแกน ไม่ว่าสวยก็สวย เห็นมองงาม
โอ้ยไปแย่งแบนกันเด้อสวยคือหยัง
เบิ่งหน้าว่ะ
ไหนโอ้ยสวยจังเลย สวย สวย ไหนเดินซิไหนดูใกล้ๆหน่อย ดูใกล้ๆหน่อยเร็ว ไหนหันหน้ามาสิ
ทรงผม
หันหน้ามาสิ
เออก็ไหนหันหน้ามามันก็ได้ไปไหนโอ้ยสวยเว้ยสวย
กินน้ำไหม
ไปอาบน้ำมาดิไป
อาบน้ำบ่ แป้งมันก็บ่อาบ
กินนมกับแม่ไหม กินไหมเนี่ย มาเด้อ กินมาเด้อ
อืมเมียนบัดนี้
เอากินนมมาหนูกินนมค่ะ กินให้หมดเลยคนสวย
อืมกินกิน พี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe แล้วแล้วบัด สอนคลิปต่อไปครับ